ก้าวนี้เพื่อเธอ ก้าวสู่ชีวิตวันใหม่ ก้าวไปให้ไกล เพื่อสิ่งที่ดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราพูดถึงข่าวนะคะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยดูจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าการปฏิวัติวงการข่าวและปลุกกระแสข่าวให้น่าดูชม เริ่มต้นขึ้นที่นี่ช่อง เก้า อสมท หรือ โมเดิร์นไนน์ ทีวี ค่ะ สามสิบ ปีที่ผ่านมาช่อง เก้า อสมท ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการข่าวมาตลอด ซึ่งในยุคแรกนะคะ บุคคลที่ร่วมสร้างปรากฏการณ์นั้นก็คือ ดรสมเกียรติอ่อนวิมล หัวเรือใหญ่ของบริษัท Pacific Intercommunication จำกัด โดยร่วมมือกับฝ่ายข่าวของอสมท ผลิตข่าวภาคต่างๆ ด้วยความแปลกใหม่ของหน้าจอโทรทัศน์ไทย ก็สร้างความฮือฮาด้วยข่าวที่รวดเร็วทันเหตุการณ์ พร้อมเปิดตัวผู้สื่อข่าวภาคสนาม รายงานมาจากสถานที่จริง อย่างนิรมนเมธีสุวกุล ยุพาเพชรฤทธิ์และสุรยนต์จองลีพันธ์ ถือเป็นการใช้แนวคิดแบบตะวันตกมาพลิกโฉมวงการข่าวในเมืองไทย ทั้งรูปแบบและเนื้อหา โดยเริ่มที่ช่อง เก้า อสมท เป็นที่แรกค่ะ
มันก็เป็นการเลียนแบบรูปแบบที่เห็นในต่างประเทศ กับการใช้เสรีภาพอย่างเต็มที่ตามจิตสำนึกของของสื่อสารมวลชนและนักรัฐศาสตร์ เอาสองอย่างมารวมกันแล้วก็สร้างสีสันด้วยครีเอทีฟนะครับก็คือเรื่องฉากเรื่อง title ถือเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ title ข่าว ของอสมทหรือของทีวีช่องไหนก็แล้วแต่นะแต่ว่าเริ่มที่อสมทจ้างคนแต่งเพลง ข่าวหนึ่งเรื่องเนี่ย อาจจะมีสี่ห้าภาพหรือสี่ห้าประเด็น
ประธานสมาพันธ์ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา
สี่ห้า location หรือพื้นที่ เพราะฉะนั้นข่าวมันก็จะสนุก มันมีมุมมองที่หลากหลายนะครับตามภายในเวลาไม่กี่เดือนนะที่เรตติ้งหรือคนดูเยอะโฆษณาเต็มจนกระทั่งล้นที่อสมทในยุคที่ผมเข้ามาทำไม่กี่เดือนเนี่ย ช่องอื่นๆก็ทำตามทันทีไม่ได้ไม่ใช่เรื่องยาก ใครๆก็ทำตาม
รายการข่าวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่ออสมท ยุคเปลี่ยนผ่านเป็นโมเดิร์นไนน์ทีวี ปรับโฉมรายการข่าวด้วยการเปิดตัวผู้ประกาศข่าวรุ่นใหม่
ช่องทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
เรามาเริ่มกันว่าสถานการณ์ภาคใต้นั้นจะดี
พร้อมเพิ่มช่วงเวลาข่าวเป็นข่าวเช้า ข่าวเที่ยง ข่าวค่ำและข่าวภาคดึก
ขึ้นนะครับแต่ว่าพูดไปแล้ว
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ชมให้ครบถ้วนทุกช่วงเวลา
ที่พนักงานสอบสวนที่ทำคดีครั้งแรกหรือไม่
และยังเป็นสถานีแรกที่นำเสนอข่าวทุกต้น
ญี่ปุ่น
แม้ว่าโครงการคัดเลือกผู้ประกาศข่าวในสำนักข่าวไทยจะเสร็จสิ้นไปแล้วแต่ใครจะรู้
ชั่วโมงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อความรวดเร็วฉับไวในการนำเสนอข่าวสารนะคะ ที่สำคัญโมเดิร์นไนน์ยังพลิกประวัติศาสตร์หน้าจอรายการข่าวด้วยการนำเสนอแถบข่าวหรือ News Bar เป็นสถานีแรกในประเทศไทยด้วย
ต่างเพราะว่านักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นวิถีชีวิต ของและแก้ปัญหาอื่น ที่กระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของ
และล่าสุดค่ะโมเดิร์นไนน์ทีวีก็ทุ่มทุนกว่า หกสิบ ล้านบาท นำเข้าเทคโนโลยี video wall ความยาวยี่สิบเมตรยิ่งใหญ่และทันสมัยที่สุดในเอเชีย
นะคะโดยประเทศแรกที่เราจะไปเยือนก็คือที่กัมพูชาค่ะ
รองรับการนำเสนอข่าวให้ตื่นตาน่าสนใจมากขึ้น รายการข่าวสมัยนี้เนี่ยพัฒนาไปเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการนำเสนอเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยเขาก็จะเลือกสรรกันมานำเสนอคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเลือกดูได้ตามใจชอบเลย เพราะว่ารีโมทอยู่ในมือของคุณ แต่อย่าลืมกดมาโมเดิร์นไนน์ทีวีนะคะ แล้วจะรู้ว่ารายการข่าวของเราเนี่ยดีไม่แพ้ใครเลยค่ะ